สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้เจอกันยามแลงครับผมคลิปนี้ว่าจะย้ายปลาหมอขึ้นไปไว้ที่บ้านสวนนะครับพอดีบอลนี่มีโครงการจะเลี้ยงปลาดุกทีนี้
ว้าว
นี่เห็นสารดำชอบเอ่อซื้อปลาดุกมาทาปลาร้าให้บอลนี่บอลนี่ก็เลยจะเลี้ยงปลาดุกเลยทีนี้นะครับ <laughs> ก็จะ จับปลาก่อนเนาะน่าจะเหหวานเลยนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายไปปล่อยที่สระบ้านสวน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักสี่โมงเย็นครับว่าจะเปิดคลิปตั้งแต่บ่ายสองแล้วล่ะ ฟ้าร้องหนักมากแล้วก็ฝนตกนิดเดียวฝนไปตกอยู่พูนบนเขาอีกแล้วนะครับ
โอ้
เมื่อเช้าก็พากันลุยปลูกผักตั้งแต่เช้าครับผมนี่ ถึงฤดูการปลูกผักกินเองแล้วเด้อนะครับก่อนหน้านั้นก็ เป็นที่ว่างเนาะเพราะว่าปลูกผักไม่ได้นะครับเข้าหน้าฝนเข้าหน้าฝนก็ตรงนี้ดินมันจะบวมนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะปลูกผักได้หลังจากที่ฝน
จ้า
ทิ้งช่วงมาประมาณสัก โอ้ตั้งแต่มาแต่ลาวเนาะฝนก็ตกรอบละนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะครับนี่ขนาดฝนตกตลอดก็ดินยังขาวอยู่นะครับ
<laughs>
เมื่อเช้าปลูกผักอะไรบ้างเมื่อเช้านะ
หลายผักอยู่จ้า นี่มีผักบัวแล้วก็ผักซีลาวผักกาดตดแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักหอมป้อม
อย่าลืมปลูกผักกาดซอยให้บอลนี่เนี่ยเด้อนะครับ
โอ้
เอาไว้กินลาบก้อยกับปู่เด้อ
จ้า
นี่เมื่อเช้าก็ ลงมือไปประมาณแปดขนาดนะครับนี่ ก็จะขุดเพิ่มให้แม่อยู่แม่ต้องการอีกประมาณสี่ขนาดบ่รู้เพื่อนจะปลูกผักอะไรนะครับ บอกว่าให้ขุดอีกเนี่ยเด้ออันนี้บรินี่ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ ตื่นตีห้าขุดแปลงผักให้สารดำนะครับโอเค ตอนนี้ก็เหลือให้ผักเจริญเติบโตนะครับ
จ้า
โอ้ขนาดใหญ่เด้อนี่ เข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยโอ้โหรดน้ำเนี่ยเช้าเย็นนะ <laughs> เช้าหนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จำสิดูแลนี่คันผู้เดียวนี่ดูแลบ่ไหวแน่นอนบ่ละนี่อันนี้บ่ได้ปลูกสุดเพียงแค่นี้เด้ยังจะไปหาซื้อเบี้ยมะเขือมะเผ็ดอีหยังปลูกรอบๆอีก
พูน
ยังหลายเลยล่ะจ้ะเรื่องปลูกผังนี่นะ
ส่วนบ้านสวนผักสวนครัวแล้วก็ไม่ได้ปลูกเด้อนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่หน้าแล้งแล้วมันจะไม่มีน้ำนะครับ
จ้ะ
เราเอาไว้ปลูกต้นไม้ที่กินผลอย่างเดียวที่บ้านสวนนะครับส่วนผักสวนครัวเราจะปลูกที่นอนนานะครับเพราะว่ามันมีน้ำประปาเด้อนี่
จ้ะ
นี่มีสายยางเรียบร้อยไป เริ่มกิจกรรมได้แล้วครับผม เอาเหวานเลยเนาะ
จ้า
หรือว่าลากเอาเลยเหมือนอวนนี่
แกเอาฮะบ่
อืม
โอเค
เกะเอาเลยนะครับ <laughs> ง่ายดี นี่ปลาหมอเราก็ น่าจะเหลือประมาณสักหนึ่งร้อยตัวแบบนี้ว่าเพราะว่าเราหว่านเหเอาแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็จับกินด้วย มาพร้อมครับผม อันนี้จะลากเอาเหมือนอวนเลยนะครับ แต่ว่าสองคนเด้อ มา ชิบ อุ้ยปลายังเยอะอยู่เด้อนี่ พร้อมป่ะ
พร้อมจ้า
ไปหนึ่งสองสามไปเลย
ได้อยู่บ่น้อ
ค่อยๆเด้อ
บ่แล้วนี่เคยเฮ็ดสูตรนี่อยู่บ่นี่
บ่เคย
อ้าว
<laughs>
อึ๊บ
ได้แน่นอน มาขวัดมา ค่อยๆค่อยๆเข้าอยู่บ่
จังว่าคือบ่ตำเลย ฟึบฟึบฟึบ หึหึหึ ติงแล้วติงแล้ว
ค่อยลากมา ดึงขึ้น
อึ๊บ
ชึบ เข้าอยู่บ่
คือบ่ตำแหเลย
อืม
เด้เด้เด้
เข้าอยู่บ่
เข้าอยู่หกบ่หลาย จักจักรอบแล้วจังสิหมดนี่
มาลองดูก่อน ชึบ
อ้าวดึงเลยดึงเลย
น่าจะเข้าส่วนหนึ่งเด้อคุณอ่ะ ยังดิ้นอยู่
<laughs> บ่แม่นมันรอดไปซะบ่
โอ้ยน่าจะรอดไปหมดแล้วนี่
ฟึบฟึบฟึบ
ถึงสิบตัวอยู่บ่
ได้ฮอดสิบโตอยู่บ่รุ่นรุ่นรุ่นฟึบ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 
โอ
ว้า
้
ว
โอ้ไปแล้ว
อ๋อเอ๊ะมันอันนั้นทั้งลุม
<laughs> หมดแล้ว
<laughs> อู้
ได้สิบตัว ได้สิบตัว <laughs> ปลามีประมาณร้อยตัว ได้สิบตัว
สิเบิดง่ายอยู่บ่ล่ะ
สงสัยบ่ work ด้วยวิธีนี้
<laughs>
วันนี้เขาลืมปล่อยน้ำออกนะครับ มาหว่านเอาเลยครับผม นี่ แบบนี้เลย เข้าอยู่บ่ เออน่าจะเข้าอยู่
เมื่อกี้นี่พากันสอนเอาลากเอาจ้ารอบสองเพิ่นวานเลยเด้อมารุ่นว่าจะเข่าหลายคือเมื่อกี้นี่หรือว่าน้อยกว่าเอา ย่อเบิงย่อเบิง
ต้องค่อยๆ
ฟึบฟึบฟึบหวานก็บ่ยากดอกเพราะว่าเอาผักตบออกแล้วช่วงนะหวานกินกระทั่งยาก
อู้ เต็มเลยรอบนี้
นั่น
นี่
เอาเลยขึ้นมาเลย
เดี๋ยวค่อยๆ
ฟึบฟึบฟึบ อู้หู
โอ้ นี่
ป๊าด คักอีหลีคักอีหลี นี่ไปหาตึกน้ำหวยคือจิคักเนาะแบบนี้เนาะ
<laughs> เป็นไงเป็นไง
<laughs> สุดยอดจ้ะ
มา วันนี้รู้สึกว่าเอ่อเราเลี้ยงในบ่อแบบนี้นะมันโตช้าเนาะ โตช้านะครับ บ้านสวนแล้วนะมาปล่อยที่หลังประมาณสักสองเดือน ตัวใหญ่กว่านี้อีก
จ้ะ
แมนก็เลยว่าจะเคลื่อนย้ายไปลง บ่อธรรมชาติดีกว่านะครับ เอาออกยังไงทีนี้
ปลดแล้วบัดนี้นี่ปลดหมดมือหมดเว้นเลย
<laughs> เอากระซามมาใส่
จ้ะ
อันนี้ตัวใหญ่ก็จะเลือกไว้ก่อนครับผม เผื่อแม่อยากปิ้ง โอ้ย โอ้ย โอ้ นี่ ใส่บักเอฟเลยครับ ตัวใหญ่ก็มีไม่กี่ตัวนะครับส่วนมากมีแต่ไซส์ประมาณนี้นี่ ประมาณนี้ครับ
โอ
ประมาณส้องนิ้วกว่าๆนี่แหละ
จ้ะ
มันโตช้านี่ ตัวน้อยๆก็ยังมีนี่
น้อยอีหลี
<laughs> เท่าปลาเข็งนานี่
<laughs> เบิ่งสตรัมจะเอาม้วนนี้ออก อันนี้อยากบอกว่า ตอนตึกขึ้นมาจากบ่อยากเลยมาปลดออกจากแหผัดแห้งยากกว่าเก่า จับแห้งก็บ่ได้มันปัก
ปัก ปักมือปวดเถอะเด้อนะครับ
เบิ่ง นี่ เอา ย้ายบ่อย้ายบ่อบ่อนี่มันใหญ่แล้วมันก็เริ่มขับเลย สิบ่ใหญ่จักเทื่อมันสิบ่ไข่จะต้องเอาไปปล่อยอยู่บ่อนกว้างๆพุ่นล่ะเพราะว่าเรามีสระอยู่
ถ้าปล่อยที่บ้านสวนนะไม่เกินสองเดือน ไซส์บักเอฟแน่นอนนะครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันก็อยากกินดินเด้อ ปลาหมอ โอ้ ปิ้งบ่ตัวนี้ ใหญ่อยู่แล้วนี่
เอาไว้ปิ้งจักสามสี่โตก็พอละปิ้งมื้อน่ะกินบ่เบิดสองคนกินโตหนึ่งยังบ่อยากเบิดสงสัยกินบ่อยบ่หรือว่าจังใด
ต้องปิ้งกินกับตำถั่วเด้อ มาบาทที่สองครับผม น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ น่าจะเหลือไม่ถึงยี่สิบตัวนี่
จ้า เอาเลยเอาเลย ให้มันแตกในเด้อแหเด้อ ปึ๊บ ปู้แตกงามคักปานหยังโอ้ยเอาจิกลงจิกลง โธ่บัดพ่อแต่วานแหอยู่ในบ่อป้าน้อยๆนี่ผัดแตกแตกบัดพ่ออันเอาไปวานอยู่สระใหญ่ๆอยู่ฝั่งลาวนะแวะวานกะฮอดบ่แตกเด้อ นี่
ตอนนั้นฝึกหัดตอนนี้มืออาชีพ
<laughs>
เข้าอยู่บ่ รอบนี้ก็น่าจะหมดนะ
คือบ่เต้นเลยเนาะ
หมดแล้ว
เริ่มหมดแล้วบ่
เงียบมาก โอ้ ยังเหลือตั้งเยอะ นึกว่าเหลือสิบตัว มีแต่ตัวน้อยๆรอบนี้ ตัวใหญ่หมดแล้ว
ป้า อันนี้ผัดแห้งน้อยเบิ่งผู้ <laughs> ได้เยอะสองนิ้วมือนี่ล่ะ ตั้งว่าบ่อใหญ่อีหลีอยู่ในบ่อนี่นะ หรือว่าเขาปล่อยหลายโพดมันกินหัวอาหารแย่งกันโพดบ่
อืมมันหลายโพด ต้องปล่อยสักประมาณสองถุงพอ อู้ มาสรุปปลาครับผม ก่อนหน้านั้นก็ได้ปิ้งให้ลุงท็อปเนาะที่มาต่ออาคาร หน้าบ้านเรานะครับก็ประมาณสิบตัว
จ้ะ
แล้วก็เรากินบ้างประมาณสิบ ประมาณยี่สิบตัวนะครับ
จ้ะ
ยังไม่รวมปลาที่ขโมยออกตอนหน้าฝนนะครับนี่ บรินี้ปล่อยปลาไปทั้งหมดประมาณห้าถุง ห้าถุงก็ตัวละสองบาทน่าจะเป็นถุงละห้าสิบ
จ้ะ
ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบตัวนะครับนี่ ไม่รู้ว่าถึงสองร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับนี่
ว้าว
ไซส์ประมาณนี้นะครับเลี้ยงตั้งแต่ ก่อนเข้าหน้าฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ ฝนกำลังเริ่มตกนะครับบรินี้เลี้ยง นี่เท่าใบนี่แหละ เท่าใบดอกแคนี่แหละนะครับตัวละสองบาท สามเดือนผ่านมานี่ตัวมานี้ <laughs> ไป จะเอาไปปล่อยที่บ้านสวนนะครับแต่บ้านสวนของเรานะ ตัวประมาณนี้แล้วนะครับนี่
แมน
แต่ปล่อยแป๊บเดียว นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่นะ อันนี้คือไซส์ใหญ่นะนี่อันนี้คือไซส์เล็กนะครับ ตัวไม่กี่ตัวนะครับอันนี้จะเอาไว้ให้แม่ปิ้ง อันนี้จะปล่อยครับผมไป หนักอยู่บ่
เสร็จเรียบร้อยจ้า เอาขึ้นรถแล้วก็มัดผ้าไว้อย่างดีเด้อ คันบ่ใส่ผ้าไว้ก็บ่ได้ย่านน้ำมันเพือดเวลารถเฮาเร่งไปผัดปัวปะปัวปะปลาผัดกระโดดออกแล้วพอแห้งสิได้พากันไหลคูบปลานำถนน
รถกระคอยังเต็มอยู่ ว่าจะไปตกปลาวันไหนกับฟ้าร้องตอนเที่ยงตลอดนะครับนี่
จ้ะ
อุปกรณ์ก็เลยไม่ต้องเอาลง เดี๋ยววันไหนที่ฝนฟ้าเป็นใจก็ไปเลยนะครับ
พูน
นี่ อุปกรณ์ยังเต็มรถอยู่นะครับ
<laughs> อุปกรณ์แบบว่าเตรียมพร้อมขนาด ไปขึ้นบ้านสวน
ไปมาถึงบ้านสวนแล้วครับ ยังอยู่ครบไหมเอ่ย โอ้
หนักอยู่บ่
น่าจะประมาณร้อยกว่าตัว
โอ้
ไม่ถึงสองร้อยนะครับ
จ้ะ
มันน่าจะออกไปช่วงฝนตกหนักด้วย
<laughs> ฟึบ
โอ้ อ่าหัวอาหารสองกระปุก
เอาเอาเอาจักหน่อยหูกุอันน่ะรุดก็สิได้ต้วมลงหันแล้วเนาะ เอาปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โหมาดูผักบุ้ง
ฮะ
เพิ่งเอามาให้ตอนเก้าโมง
ป๊าดเป็นเอิดเติด
ใบหายหมดแล้วครับ
ว้าบ่มีโอกาสได้คืนเลยผักบง
เพิ่งเอามาตอนเช้า <laughs> นี่ เหลือแต่ยอดนิดเดียว โอ้กินดีเถอะเด้อนะครับ แต่รากบอกกินกินแต่ใบ
จ้ะ
โอ้ ว้า กินดีขนาดนะครับ สาวรามบอกว่าอยากเป็นคนปล่อยเองครับผม
<laughs> ป๊า
เอาแต่ปลาลงเด้อคู่ถังบัวเอาเด้อ
จ้า
เออ เอา ปล่อยเลย
อ่าไป
ไอ้ โอ้โหตั้งเยอะนะครับ ไปเรียบร้อย ไม่เหลือสักตัว
โอ้บ่อยากคิดสภาพเนาะสุเพิ่นปล่อยลงไปอยู่นี่คือสิพากันดีใจขนาดเพราะว่าถือขังมาตั้งแต่น้อยๆส่ำโตส่ำนี่ล่ะ <laughs> แม่น
<laughs> เท่าขี้เล็บแมวนะครับ อ้าวปล่อยเป็นที่เรียบร้อยปลาหมอนะครับประมาณ
โอ้ จ้ะ
ร้อยกว่าตัว
แม่น
ประมาณร้อยยี่สิบสามสิบนี่แหละนะครับ อู้ผักบุ้ง สงสัยต้องเอามาให้ทุกวันเด้อผักบุ้งเนี่ยเด้อ
มักอีหลีเบิ่งผู้เหียนหมดเลยใบเพิ่นนะ
โอ้โห เมื่อเช้าโจมบักใหญ่นะครับ
จ้ะ
พรุ่งนี้รากไม่เหลือแน่นอนนะครับเพราะว่าปลาเราเยอะนี่นะ เป็นไงมื้อแลงมาบ่
มื้อแลงน่าจะได้ขึ้นมานอนพี่เด้อ
มื้อแลงจะขึ้นมานอนเฝ้าปลาเด้อนะครับผม นี่น้ำคลองก็เริ่มไหลมาอีกแล้ว ก่อนหน้านั้นบรินี่ปิดเรียบร้อยเพราะว่าน้ำมันล้นสระแล้วนะครับ
จ้ะ
นี่วันนี้ก็ ปล่อยมาอีกนี่ ช่วงนี้นะน้ำล้นอ่างน้ำจนล้นสปริงเวย์นะครับเขาก็เลย ปล่อยน้ำคลองยังไม่หยุดอยู่
โอ
ยังปล่อยต้ลอด ปล่อยน้ำคลองอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับยังไม่ปิดอยู่
ป้าเบิ่งผู้เน่าเบิดแล้วผักตบสาวตาดำนะ <laughs> เสียดายมื้อน่ะเข้าเมืองบ่ได้ยุบมานำ
บ่เป็นอย่างรอบหน้าค่อยเข้าไปเอา นี่พอดีทำร่มให้ปลานะครับ ส่วนผักกันจองบรินี้ที่เคยเอามาปลูกนะครับประมาณสัก สิบกว่าต้นเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ไม่เหลือสักต้นนะครับ
เป็นเอิดเติดบ่เห็นฮอดใบบ่เห็นฮอดก้าน
โอ้กินหมดเลยนะ เอาต้องรอน้ำแห้งว่า รากผักกันจองจะเหลือหรือเปล่านะครับ
จ้ะ
นี่มองลงไปบ่เห็นเลยนะ หมดแล้ว
ปากคมเถอะเด้อปลานี่เด้อ
ให้อะไรก็หมดนะครับ มีแต่ผักตบนี่แหละมันกินบ่ได้นี่มันอยู่สูง
กำลังจะกัดนะเห็นบ่หัน
<laughs> น้ำมาก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้น้ำเตรียมสระคักปันอย่างเด้อ มาให้ปลวกก่อนครับ ได้มาแค่นี้วันนี้ปลวกนะ ปลวกก็หายากนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าป่าช่วงนี้ มีปลวกอยู่บ่
บ่แม่นไตไปหมดแล้วบ่ฮะ
ตอนขุดมาคือมีปลวกอยู่ อ๋อมีอยู่มีอยู่ โอ้ยหิวขนาด บ่ได้ให้ปลวกประมาณสักห้าวันนะครับนี่ ขึ้นมาเต็มอยู่พุ่นนะ ให้ปลวกไปหนึ่งหัวน่าจะบ่อิ่มครับผม อ้าวตามด้วยหัวอาหาร
<laughs>
เมื่อเช้าให้เนแดงไปสองคุถังใหญ่นะครับ กลับขึ้นมาหมดแล้ว
บ่เหลือเลย
โอ้โหกินดีขนาดนะครับ เมื่อเช้าให้เนแดงประมาณสามกิโล บ่เหลือ ปูน ปลาหลายเทเดอร์นะครับ วันเหลงไปบาทเดียวนี้หมดนะครับ
แม่น
หมดแน่นอน
เป็นห่วงอยู่เด้อเว้าพื้นหว่านแหนี่ก็ได้
ต้องขึ้นมานอนบ่อยๆเด้อ ปลาเริ่มใหญ่แล้วนะครับ พูดนะ
กู กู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 
ไก่วิ่งหนีหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ทำรังไข่ให้ใหม่นะครับ พูน
พูด
วิ่งหนีแล้วพูน
เพราะละย่านเนาะนะเนาะย่านพระผู้เจ้าเจ้าของเนาะ
ความย่านเด้อไก่แจ้ญี่ปุ่นนะครับ
ออกมาละแม่นานกู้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 
ข้างบนเริ่มกวาดบ้านแล้วครับ บอกว่าจะขึ้นมานอนบ้านสวนกวาดบ้านไปที่เรียบร้อย พูน บ่แม่นมีแต่ขี้นกบ่
ขี้นกก็บ่ค่อยมีดอกจ้า เพราะว่าขึ้นมาจอบทุกวัน
สามสี่วันแล้วเด้อนะครับ บ่ได้ขึ้นมานอนบ้านสวน พอดีวันนี้ละนี่ ปล่อยน้ำคลองเข้ามาได้ยินเสียงน้ำทั้งคืนแน่นอนนะครับ บรรยากาศดีเด้อถ้าได้ยินเสียงน้ำ นอนหลับคักปานอย่างนะครับ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณ ห้าโมงครึ่ง ท้องฟ้ากับครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะครับ ฝนตกนิดนึง ข้างในก็กวาดเด้อ
จ้า
บ่แม่นหนูเข้าบ้านแล้วบ่ ไม่ได้เข้าไปด้านในประมาณหนึ่งวันนี้แหละนะครับ กวาดแล้วก็ถูเนี่ยเด้อ
โอ้
มีแต่ฝุ่นเด้อนี่
<laughs>
สรุปเย็นนี้ขึ้นมานอนบ้านสวนครับผม แต่เราต้องกลับไปนอนนาก่อนเด้อนะครับ ไปเปิดไฟไปกินข้าว
จ้ะ
ให้อาหารน้องหมาก่อนนะครับ วันนี้มีตลาดนัดคลองถมเด้อ
ว้าว
ไปอยู่บ่
ไป
โอ้โห ต้องพาไปทุกอาทิตย์นะครับ
<laughs>
ถ้าบอกพาไปทุกอาทิตย์นี้บ่ได้นะครับ เพราะว่าวันตลาดคลองถมอาทิตย์เนี่ยมี ของแซ่บ
จ้ะ
นะ คลิปนี้ก็จะถ่ายวันอาทิตย์วันนี้จะลงเป็นวันจันทร์นะครับ คือ
แม่น
คลิปเราก็จะถ่ายวันนี้ลงวันพรุ่งนี้นะครับผมไม่ใช่ ถ่ายวันต่อวันนะ ต้องถ่ายวันนี้ก่อนแล้วก็ตัดคลิปตอนเย็นแล้วก็ลงเป็นวันถัดไปนะครับ ไป ไปตลาดนัดกันครับผม มื้อแลงค่อยขึ้นมานอนนะครับ เมื่อกี้แวบไปตลาดนัดคลองถมครับผม โอ้โห รู้สึกว่าจะมีเนื้อย่างเด้อนะครับ
สตดำอยาก
อยากกระจัดเลย บ่ได้กินนานแล้วนะครับ โอ้โห
มาเลยมาเลย
ชุดใหญ่เลยนะครับวันนี้ โอ้โห ได้ข้าวมันไก่ให้บารนี่ด้วยครับผมปลาจานบักใหญ่
จ้ะ
จะหมดอยู่บ่นี่
เอาเลยเอาเลยบอลนี่ชอบอยู่แล้วข้าวมันไก่
โอ้ วันนี้เมนูคลองถมก็แล้วกันนะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มาเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้อนะครับ วันนี้เนื้อย่างเด้อนะครับ
เนื้อย่างเป็นเมนูโปรดเด้อ
มีเมนูโปรดสารดำนะครับ
จ้า
ส่วนบารานี่ก็กินได้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ บารานี่เนี่ยชอบจิ้มจุ่มหม้อดินแล้วก็เป็นแจ่วเพี้ย
หู
แล้วก็เนื้อโคขุน
มื้อหน้าต้องแล้วล่ะต้องจัดแล้วล่ะจ้า
น้ำซุปต้องไปซื้อที่แจ่วฮ้อนบ้านนาพุเด้อ
พูดตั้งไกลเด้อ
<laughs> ทางเข้าเมืองพุนะครับ บารานี่ชอบร้านนั้นล่ะ บารานี่ก็ข้าวมันไก่ครับผม นี่
แซ่บหลาย
น่าจะคิดเมนูนี้ตั้งแต่บ่ายสามเนาะ จะได้นั่งกินบรรยากาศที่บ้านสวนนะครับ บ้านสวนก็ยังไม่ได้ฉลองเลยเนาะ ว่าจะนั่งกินเนื้อย่างกินแจ่วฮ้อนก็ยังไม่ได้ฉลองเลยนะครับ
จ้า เดี๋ยวมื้อหน้า อืม
ตอนแรกก็มีแต่เอสเวียกนะครับ กินข้าวกับตอนดวงอาทิตย์ตกพี่ละจะได้กิน อืม
แซ่บบ่
ร้านเดิมแซ่บมาก
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อข้าวมันไก่
โอ้
อืมหอมทวนทวน มื้อนี้คือฝนจะตกตอนเช้านะเอาไปเอามาตกน้อยเดียวแล้วก็ไปทางอื่นเลยตอนแลงก็บ่ตกอีกเลยบ่ฮู้ว่านอนบ้านสวนจะนอนได้อยู่บ่มื้อแลงสิบ่ได้พากันนอนอยู่นอกเกยซะบ่
สบาย อากาศเริ่มเย็นแล้วล่ะนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อ
อืม
ถูกยัง
สุกแล้ว ระวังฮ้อนเด้อ
อืม
อืม